สวัสดีครับ มีรถมานำเสนอใหม่อีกหนึ่งคันนะฮะ Suzuki RC 100 หรือเรียก RC หม่ำนะครับ เดิมๆครับ ซื้อสวยครับ เอกสารชุดโอนครบ ภาษีขาดเกินนะฮะ ไฟไม่แตกนะครับ โช้คไม่รั่วนะฮะ เดิมๆเลยครับผม สวยๆมีไฟท้ายแตกหนึ่งจุดนะฮะ อย่างอื่นไม่มีนะ สวยๆนะครับผม ท่อ RC นะครับ ท่อ RC สวยนะครับ 089 479 1684 ครับ พงษ์ลำลูกกานะฮะ ยังมีหลายคันให้เลือกชมนะครับ เข้ามาเลือกชมได้เลยนะฮะ โอเคครับ ฟังเสียงนะฮะ โอเคครับ ขอบคุณครับ